อ้าวเริ่มมาใหม่ สั้นๆเลยไปสองเก้าพอหนึ่งสอง
อ้าว
ไป สวัสดี เอาละ ถึงเวลา ที่ทุกท่าน ได้สาบาน ปฏิญาณว่าจะปกป้องอาณาจักรและประเทศ ทั้งในและนอก หวังว่าทุกคนคงมีวินัยมีเกียรติ อย่างที่ได้สาบานเอาไว้ รายงานตัวที่มาอยู่ต่อหน้าผมเดี๋ยวนี้ กูคุยกับใคร ช่วยอะไร นี่บ้านป้ามันพกปืนแบบนั้นเหรอน่ะ ฮะ ปืนลังร
โอ้ยข้าง
เอาออกมาดีๆพกดีๆ
ไม่รู้ว่าไหนปืน
อะไรอ่ะ ไอ้นี่ก็ตะกุกตะกักไม่รู้อะไรก็ไม่รู้นี่อะไร
นี่อะไร
นี่อย่ามายิ้มอย่ามาตลกในสถานการณ์คับขันแบบนี้
ผม ผมจะดับจับว้าวครับ
ชื่ออะไรนะ
จะดับจับว้าว
จะดับ จะดับจับว้าวดีมากข้อต่อไป
ผมพลทหารไอครับ
ชื่อจริง
ประสบ
อุบัติเหตุใช่ไหม ชัดเลยถึงถ้ามาอย่างนี้ชัดแล้ว ถ้ามีประสบปั๊บอุบัติเหตุตามหลังทันทีอ่ะ
ให้เราเล่น
อย่าเล่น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 นะไม่ตลก ไม่ตลกด้วยวันนี้ไม่ตลกด้วย
ผม
ใจเย็นครับท่าน
นี่ถึงวันที่เราจะต้องปกป้องอาณาจักร จะขอบอกว่าวันที่สี่กรกฎาคม ไม่ใช่เฉพาะวันชาติเท่านั้น แต่เป็นวันแห่งชัยชนะเหนือมนุษยชาติ มีคำถามอะไรไหม
น้ำท่วมที่กรุงเทพเมื่อไหร่จะลดครับ
ฝนมันตกมันก็ต้องท่วม มันก็ต้องท่วมฝนตกก็ต้องท่วมมันตกสามสิบมันก็ต้องท่วม เพราะท่อบ้านเรามันไม่ได้มาตรฐานนี่ ตั้งแต่ผังเมืองทีแรกแล้วตั้งแต่สร้างเชื่อมใหม่ๆแล้ว นี่มันกว้างสามสี่เมตรมันจะไหลทันได้ไงล่ะ มันต้องกว้างสิบสองเมตร เห็นใจคนทำงานเห็นใจคนทำงานสิ เออมันกว้างสามสี่เมตรมันจะไหลทันได้ไงลงมาน้ำเจ้าพระยาก็ไม่ทันแล้วมีแต่ฝุ่นมีแต่ผักตบมันก็ไหลไปจบมันจบกันมาตันดิ ฮะ สงสารคนทำงานนี่เอออย่าทำแบบนี้ทำให้คนคนทำงานก็หมดกำลังใจ มันตกสองสามวันมันก็ต้องต้องท่วมเป็นปกติเมื่อค่อยไหลค่อยๆลดลงไปลดลดลงไป ก็เลยทำแบบนี้
คนที่เชียงรายอยู่ดีไหมครับ
อยู่ดีเขาอยู่ดี ส่งตลอดส่งตลอด
คอนโดนี่ซื้อให้จริงครับ
สื่อไหนอยู่สื่อไหนเนี่ยสื่อไหน ทำให้สร้างสรรค์เลยทำให้ครอบครัวแตกแยกเนี่ย ฮะ เข้าใจนะเข้าใจตรงกันนะ ลูกใครเมียใครก็รัก มันจะปกปิดได้ถึงวันไหนก็ไม่รู้แต่ปกปิดไป เออเข้าใจตรงกันนะ เราเป็นทหารต้องมีระเบียบมีวินัยถามให้ตรงถามให้ตรงตอบไม่ได้มันเสียเสียเครดิตทหาร ไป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 ทั้งหมดแถวตรง
เอาละ
มือไขว้อก เอา ตั้งจิต ผมก็บอกว่าทุเรศสิดี
นี่ลูกท่านเหรอ
เออ มันไม่มีความหมายอะไรทุเรศทุเรศจริงๆ เอา
ไป
ทั้งหมดเข้าพักแถวเตรียมการปกป้องอาณาจักรนึกถึงคำปฏิญาณเอาไว้ เอาเอาเข้าไป เอาสายสนใจมึงมึง เอาเลยเอาหูกู เอาหูกูดับไปข้างหนึ่งไปเลย เอาเอาไป เฮ้ย เจ็บคอ ไม่ไหวจริงไปไปพักเตรียมการแล้วฟังฟังแผนอีกวันสองวันฟังแผน แล้วปกป้องอาณาจักรปกป้องประเทศ เออเนี่ยท่อเธอมันกว้างสามสี่ห้านิ้วเองไปไปสิบสิบนิ้วเอง ใครขโมยมะม่วงกูไปสองลูกเนี่ย
ร้านคนละ
หืมอ้าวนี่ไง สงสัยค้างคาวมาแทะมั้งเนี่ย เอามาดูนี่นี่เป็นมะม่วงซื้อมาจากอินเดียเนี่ย
มะม่วงอะไร
มึงพูดอะไรให้กูคิดได้ด้วย
เอ้า
ฮะ
เลื่อนโต๊ะมาเลื่อนโต๊ะมา
เลื่อนโต๊ะมา
เลื่อนโต๊ะมา
พวกมึงทำงานอย่างนี้ไงถึงเป็นแบบนี้ไง
ถอยหลังไปหน่อยถอยหลังไปหน่อย
โอ้
ตลกละ อีกนิดนึง อีก อีกหน่อย
มึงมายกเลยมา วันนี้มันให้ถูกใจมึงเลยไปเออเอา เอา
อ่ะโอเคได้ละนี่ไง
แค่นี้ โหลโหลหอยแครงมาแล้วหอยแครงหอยแครงมาแล้วครับ
นี่ก็
หอยแครงหอยแมงภู่หอยแครงหอยแมงภู่หัวละพาไม่มีไปซื้อเองที่ตลาดหอยแครงหอยแมงภู่ โอ้เจ็บ ฮะ แล้วเลขาไปไหนเนี่ยฮะ
เดี๋ยวก็มาครับ
อีกสองซ้ำไปไหนเนี่ยฮะ
ทำความเคารพท่านฮิต
วาง
เห็นโต๊ะมันสกปรกอะค่ะ
นี่คุณทำงานอย่างนี้เหรอ
เอ้า
หน้าตาคุณก็ดีทำไมคุณเป็นคนสกปรกเนี่ย
นี่ก็โต๊ะมันสกปรกเราก็ต้องทำให้มันสะอาดสิคะท่าน
คุณก็แค่เลื่อนออกก็ได้มันแค่มันกินได้อยู่แล้ว
ดิฉันต้องการความว่องไวค่ะนี่ค่ะ
เอาถาดออกไปด้วย เอาถาดออกไปถ้าไม่เอาไปเดี๋ยวจะเอาอย่างอื่นแทนถาด ผมเป็นทหารผมพูดจริง
ดิฉัน
นี่ คุณมาทำงานนี่คุณไปดูตลกมาเหรอดูชิงร้อยมาเหรอเนี่ยฮะ คุณจะมาขายในตอนนี้ เวลาหน้าสีหน้าขวาน เออระวังเหลี่ยมด้วยระวังตัวนี้ด้วย ระวังด้วยตัวนี้ด้วยเสียของของดีๆทั้งนั้นเลยเจ้า เออคุณนี่แล้วนะ
ขอเดียวค่ะขอให้ดิฉันได้ present บะหมี่ของดิฉันก่อน
อ้าว
อันนี้เป็นของดีจากนครนายกนะคะท่าน
มึงไหวไหมไปตั้งหลักก่อนไหม ฮะ ไปตั้งหลักกันไหม
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
นี่บอกว่าจะต้องเหลี่ยมนี่ แม่กูอยากจะไปเหลี่ยมตรงนี้จริงๆอยากไปเหลี่ยมมากเลยเนี่ย เออเดี๋ยวมือบังไปให้
เฮ้ออืม เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะดิฉันย้ายข้าง
อะ อะไรได้ค่ะ
มาอยู่ด้านนี้
เออ
จะได้ไม่โดนเหลี่ยมมุมของท่าน
โอเคดีมาก
ค่ะ
นี่ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกผมผมชิมปั๊บผมรู้
ค่ะ
บะหมี่มีอยู่สี่ห้าเจ้าที่อร่อย บะหมี่ฟุกบะหมี่ชายสี่บะหมี่ต้นโพ บะหมี่ซอยหมอเหลง
ค่ะ
นี่มีสี่ห้าเจ้านี่แหละผมชิมผมรู้
ได้ค่ะ
อืม
กินจริงเหรอ
ท่านท่านหิวมาจากไหนคะ
บะหมี่นง เอาละ
ท่านคะสายเข้าค่ะ
อืม สายเข้าเนี้ยอยากเอาอย่างอื่นเข้าอย่างอื่นไหม นี่เธอชื่ออะไรเนี่ยฮะผู้กองอะไรเนี่ย
เอ่อ ดิฉันชื่อผู้กองรัชวินค่ะ
รัชวินนะเออผู้กอง
โอ้โอ้
เออกันเลย ไปไอโอไปกินข้าวให้เรียบร้อยนะเออไปกินซะโอเคโอเคโอเค
ให้ดิฉันนวดได้หรือยังคะ
ขอเป็นนวด
นวดก็ได้ค่ะ แต่ขอนวดด้วยอันนี้
ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ไม่ได้นวดนวดนวดธรรมดานวดธรรมดากว่า
อันนี้
อ๋ออันนี้เอาไว้นวดขมับ
ไม่ไม่ไม่เอาเอามือนวดนวดนวดคอดีกว่านวดคอดีกว่า
ธรรมดานะคะ
คุณรัชวินคุณผู้กองรัชวินอันนี้ผู้กองสามดาวใช่ไหม
เลยนะคะ ค่ะ
เดี๋ยวปีหน้าเอาไปอีกดาวหนึ่งเป็นพันตรีลดลงมาสองได้อีก้ดาวหนึ่ง
โอ ยท่านใจดีจังเลยค่ะนั่นเดี๋ยวนวดขมับให้นะคะท่าน
ดีมากเลย
ดาว
อืม
ถ้าห้าดาวอ่ะ
ห้าดาวไก่ย่างไง
ตายในที่สุดแกก็ตาย
เฮ้ย
ทำไร
อ้าวไม่ตายเหรอ
ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกเป็นใคร จับมันไปขังไว้ข้างในเดี๋ยวนี้
ไปเลย
ไม่
ไป
ไม่แกจับฉันไป
มันปลอมตัวมา
ท่านผู้พันหนวด
ล็อกล็อกมันไว้
หนวดแกก็หนวดปลอมขนแกก็ขนปลอมทุกอย่างปลอมหมดเลย
เฮ้ย มันมีของจริงอยู่จะดูไหม
ไปเลย
จับไป
ไปเลยจับไปเลย
จับไปเลย เออเดี๋ยวลงไปเอาข้าวกล่องแป๊บเดียวไปเดี๋ยวรอแป๊บเดียว กับข้าวอะไรบ้างวันนี้ กับข้าวบ้านป้ามึงโจ๊กราดข้าว ฮะ
เอาเงียบ
ร้านตามสั่งสั่งอะไรก็ได้
เอากะเพราหมูแต่ไม่ใส่หมู
ยังไม่ได้กดนะ